รับบทนางพาลูกชายมาหาน้องหอมแดงฮิปโปน้อยอายุ 1 ขวบเซเลบดังแห่งเมืองศรีสะเกษกันค่ะคุณนา
เซ
สวัสดีค่ะป้าอาวแม่อาวสุผู้สุคนนะคะ วันนี้กิกกะลีนนะคะ ก็พาลูกชายโด่งๆ มาที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษกันค่ะลูกชายก็ปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้อง
ลูก
เพิ่นอยากมาเบิ่งน้องหอมแดงนะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ
เลิก
มื้อนี้นะคะ น้องหอมแดงก็อายุครบ 1 ขวบพอดีนะคะ ก็เลยได้ถือโอกาสพาเพิ่นมาเบิ่งนะคะ
เลี้ยว
บัดนี้ก่อนสิพ้อน้องหอมแดงก็ขออนุญาตไปพ้อหมู่น้องหอมแดงสาก่อน
กวางไม่ซื้อสดนะคะ กวางดาวนะ
พี่น้อง พี่น้อง พ้อนกกระจอกเทศพี่น้อง
ว่าย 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 ปูนปั้น ว่าย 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 เร็วๆ ว่าย นกกระจอกเทศ ต้องว่าย
<laughs> ลูกข่อยเจอแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งน้องนกกระจอกเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหาน้องงัวน้องควาย อันน้องงัวผู้นี้คือหน้าคือข่อยแท้ค่ะพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ลูกชายข่อยก็แอ่วคักแอ่วแน่ค่ะพี่น้อง เป็นคนมักแอ่วแต่ยามใดนะคะ ก็คือจั่งพ่อเพิ่นก็บ่แม่นคนทางเหนือนะคะ ก็คือจั่งแอ่วคักแอ่วแน่แท้ และแล้วก็มาฮอดน้องหอมแดงแล้วค่ะ อัน คือมุดน้ำหนีเรื่อยละลูก <laughs> และแล้วก็เจอพี่เพิ่นมาให้อาหารน้องพอดีนะคะ ก็พอมีลุ้นเจอน้องแล้วค่ะ อันมาให้อาหารน้องหรือว่ามากินเองคะอ้าย อ้ายเรานะคะ ก็ใช้กลยุทธ์หลอกล่อน้องหอมแดงขึ้นจากน้ำว่าซั่นนะคะ พี่น้อง กลัวน้องนะคะ สิใจอ่อนขึ้นมา กิกกะลีนนะคะ ชมโฉมนะคะ พอเพิ่นขึ้นมาจากน้ำนะคะ เพิ่นก็บ่กินอาหารด้วยตัวเองนะคะ พี่น้อง เชิดลูกคุณหนูหลายนะคะ อ้ายเราก็ต้องป้อนนะคะ นี่ตาฮักหลายค่ะพี่น้อง จะแม่นขี้อ้อนคักนะคะ ลูกชายข่อยนะคะ เพิ่นก็ตั้งใจเบิ่งคักค่ะพี่น้อง นี่ได้เวลาบายบายกลับบ้านแล้วนะ มาค่ะพี่น้อง มาทักทายเซโลเพื่อนน้องหอมแดงกันต่อค่ะ
อันนี้ตาพิกเจอร์นะคะ ตาพิกเจอร์ หรือตาภาพนะคะ นี่น้องเชิดนะคะ น้องเชิด น้องก่อนบวชก็ต้องนี่ จะต้องมาเป็นนาคก่อนนี่พี่น้อง นี่คือนาค พี่น้องนาค
พอร่วมจอยน้องๆ ทางนี้เสร็จนะคะ ก็มาเปิดม่านกรงนกใหญ่ไปหานกใหญ่กันค่ะ นี่นกหลากหลายชนิดเลยนะคะ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นนกยูงนะคะ นกฟลามิงโก้นะคะ พอออกมานะคะ ก็มาเบิ่งรูปกับลูกนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับพี่ๆ น้องๆ เอฟซง FC นะคะ แล้วก็มายืนเบิ่งนะคะ พี่เลี้ยงนะคะ เพิ่นให้อาหารปลานะคะ กับลูกชายข่อยนะคะ ลูกชายข่อยนะคะ เพิ่นก็ดีใจหลายค่ะพี่น้อง ได้มามื้อนี้นะคะ ผู้ใดนะคะ สนจิตสนใจอยากแกล้งๆ ทำเป็นมาแวะมาเวียนนะคะ มาหาน้องๆ นะคะ ก็มาได้นะคะพี่น้อง เวลาเปิดปิดตา